เปิดบ้านใหม่ชายวิกกี้หรูหราเกือบไม่ได้อยู่ เห็นว่าแต่งงานแล้วไม่ยอมมีลูกจริงไหม นั่นก็คือกำแพงอีกอันหนึ่งที่อยู่ข้างในไปอีก ด้วยความที่ครอบครัวของคุณกี้และพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ฝังใจ อีกอย่างหนึ่งคือคุณกี้กับเสาหลักของครอบครัว ทำงานตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ เลยรู้สึกว่าเรามีภาระหน้าที่สำหรับครอบครัวเรามาตลอด แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักชีวิตตัวเอง ชอบอิสระที่ตัวเองมี เลยกลัว แอบคิดนิดๆว่าถ้าวันหนึ่งเราแต่งงานแล้วจะต้องเลิกกัน แล้วถ้ามีลูกเข้ามาเกี่ยวมันจะไม่ดีสำหรับเขา มันก็เลยจะเหลือกำแพงอยู่หน่อยนึง ทำไมถึงคิดอยากจะมีลูก คือเรามานั่งคิดเรื่องชีวิตแล้วมันก็บานปลาย คือเราเป็นคนคิดเยอะไปนะ ไปจนถึงเรื่องมีลูก จริงๆ ถ้าให้รอพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงนาน ก็เลยเอาความรู้สึกแบบพร้อมนิดๆ เราก็เลยตัดสินใจมีไปเลยดีกว่า จนตอนหลังก็สำเร็จ วิกกี้สุนิสาและชายชาตโยดม พาชมรีโนเวทบ้าน เลือกของคุมงานเองเป๊ะเนียบทุกจุดแบบไม่ง้ออินทีเรีย แม้จะแต่งงานไปหลายปีแต่ความหวานไม่เคยลดลง สำหรับคู่ของชายชาตโยดมและวิกกี้สุนิสา ที่ตอนนี้มีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มมาถึงสองคน อย่างน้องทริสตินและน้องไทเลอร์ ล่าสุดหลังรีโนเวทบ้านเสร็จ ก็ได้เปิดประตูให้พิธีกรจากรายการ เคหสถานบานปลาย เข้าไปชม พร้อมเผยทริคเด็ดทำยังไงไม่ให้งบบานปลาย เดิมบ้านหลังนี้เป็นของพี่ชายชาตโยดม ซื้อเอาไว้ หลังจากแต่งงานกับสาววิกกี้เลยขอรีโนเวทใหม่ เริ่มจากหน้าบ้าน ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นบริเวณที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน วิกกี้เลยรีโนเวทเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติม ประกอบด้วยโฮมออฟฟิศ พร้อม Beauty Glam Room ของตัวเอง และ Man Cave ของชาย มีห้องดนตรีกับฟิตเนส ซึ่งตั้งงบไว้ แปดแสน กว่าบาท แต่บานปลายไปล้านนิดๆ หลังนี้คุมเองไม่พึ่งอินทีเรีย ล่าสุดช่างที่มาทำบ้านทำไฟไหม้ กี้โมโหมาก เลยลงมาดูทุกขั้นตอน ตอนนั้นเราอยู่อีกหลัง ไม่รู้สักพักมีคนวิ่งมาบอกว่า คุณกี้ครับ คือพอดีห้องไหม้ เกือบไม่ได้อยู่กันเลยทีเดียว แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดี นอกจากนี้ยังเผยอีกว่าก่อนจะเข้าวงการ วิกกี้อยากเป็นอินทีเรียหรือนักตกแต่งภายใน และเป็นคนชอบดูไอเดียแต่งบ้าน Pinterest อยู่แล้ว ดังนั้นเลยเป็นคนเลือกของและคุมงานทั้งหมด โดยมาดูหน้างานเกือบทุกวัน เป็นห้องครัวห้องน้ำห้องนั่งเล่น ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตรงตามที่ต้องการเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะวิกกี้เช็คทุกรายละเอียด แม้กระทั่งมือจับบานพับ